สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อจะมาสอนการเย็บ กระโปรงผ่าหลังนะคะคำว่าผ่าหลังก็หมายถึงอย่างนี้ค่ะ เราเป็นผ่าขาดนะคะ ไม่ใช่ผ่าเกยนะคะ ถ้าผ่าเกยเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือเขาจะซ้อนแบบอย่างนี้ แต่อันนี้เขาเรียกว่าผ่าขาดนะคะ ก็มีสอนทุกเทคนิคเลยนะคะว่า ควรทำอย่างไร ควรทำอะไรก่อนหลังนั่นเอง แล้วก็จะมีการสอนการเข้าขอบโค้ง การติดซิป คือจะแบ่งเป็นคนละคลิปกันนะคะ ก็สอนละเอียดค่ะสำหรับมือใหม่ก็ ติดตามชมได้เลยค่ะ เพราะว่า คือบอกทุกขั้นตอนเลยค่ะว่าควรทำมัน ควรทำอย่างไรนั่นเองนะคะ ก็ อยากรู้ว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการเย็บ กระโปรงผ่าหลังกันนะคะ ก็จากที่ตัดจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ชิ้นหน้าค่ะ เมื่อเย็บเกล็ดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็รีดเกล็ดพลิกมาตรงกลาง เรารีดเกล็ดพลิกมาตรงกลางหน้านะคะ ก็คือเอาเกล็ดนะหันชนกันนะคะ แบบนี้นะ อ่าเราได้ชิ้นหน้าแล้วนะคะ แล้วก็มาดูชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันนะคะ ชิ้นหลังก็จะมีรอยต่อมากกว่า เพราะว่าเขามีเป็นผ่าหลังนั่นเองนะคะ นี่ผ้าที่เราเผื่อไว้ประมาณสองนิ้วสามนิ้วก็แล้วแต่ผ้าที่เหลือนะคะ ก็เป็นผ่าหลังค่ะ ก็นี่เราก็เย็บแล้วนะคะ ก็ขีดแต่งข้างอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเข้าขอบหรือว่าที่จะเลาะที่จะใส่ซิปตรงนี้นะคะ เรามาวัดเช็คเอวก่อนค่ะ เพราะว่าขอบโค้งเขาก็จะ เขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เขาจะต้องข้างล่างจะต้องใหญ่กว่า อย่างเอวจริงตัวนี้สาม สาม สามแปด เพราะฉะนั้นตรงข้างล่างนี่เราจะต้องได้สามเก้าค่ะ เช็คอีกทีนะคะ ถึงแม้เราจะทำแพทเทิร์นเช็คแล้ว แต่เวลาเราเย็บก่อนจะเข้าขอบเราก็ต้องเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าผ้าเวลาเราเย็บเนี่ย ความยืดหยุ่นบางทีเขาอาจจะเกินไปหรือหายไปนั่นเองนะคะ เอาวัดค่ะ วัดมานะคะ จากข้างฝั่งนี้มาถึงฝั่งนี้ได้ ยี่สิบ ได้ยี่สิบแล้วเอายี่สิบมาต่อค่ะ วัดผ่านมาเลยค่ะ อ้าว เขาได้ประมาณสามสิบแปดนะคะ ได้สามสิบแปดแสดงว่า ของเรานี่ มันมันยังขาดอยู่อีกนิ้วหนึ่งค่ะ เพราะเราต้องการสามสิบเก้านะคะอ่ะเมื่อเราวัดเอวนะคะ เราต้องการสามสิบเก้าแต่เราวัดเมื่อกี้นี้เราได้สามสิบแปดเพราะฉะนั้น เราจะเอาออกข้าง ชิ้นละหนึ่งกระเบียดนะคะ รวมกันก็จะได้เป็นหนึ่งนิ้วนะคะ ก็จะได้สามสิบเก้าตามที่เราต้องการค่ะ ก็ขีดแต่งก่อนค่ะ ขีดแต่งก่อนนะคะ นี่จ้าอ่าขีดมาหนึ่งกระเบียดแบบนี้ ก็เป็นเส้นนี้นะคะ นี่จ้า นี่ค่ะ ข้างหลังก็ข้างล่างนี่ก็ขีดออกมา ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็แต่งสะโพกให้กลมกลึง เราก็แต่งสะโพกให้กลมกลึงนะคะไม่ให้เป็นมุมนะคะ เราก็ขีดแต่งเนี่ยพอเราขีดเช็คเอวแล้วเราก็อาขีดแต่งเขาให้กลมกลึงค่ะที่อ้อยขีดเช็คว่าจะแรกอ่ะเพราะว่า คาร์บอนสีเหลืองน่ะเวลาเรากลิ้งกับสีดำอ่ะเขาชอบหายค่ะมันเรารีดนะคะ หลังจากนั้นเช็คเอวอีกครั้งหลังจากนั้นเราจะมาเช็คเอวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็วัดนะคะ อ่าจากข้างฝั่งนี้มาถึงฝั่งนี้ก็ได้สิบแปด ได้สิบแปดก็เอาสิบแปดมาต่อนะคะ มาต่อกับอันนี้ ได้แล้วค่ะได้สามสิบเก้านะคะ ก็หลังจากนั้นเราก็จะมา จะมาติดซิปกันค่ะ ขั้นตอนการติดซิปเนี่ยเดี๋ยวอ้อยทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะก็คือเป็นตอนติดซิปโดยจะใช้ตีนผีตีนผีติดซิปเลยค่ะตีนผีญี่ปุ่นนะคะก็อ้อยสอนแต่ตีนผีข้างเดียวไปหรือตีนผีเดียวนั่นเองแต่คลิปนี้อ้อยจะสอนการติดตีนผีญี่ปุ่นนะสำหรับมือใหม่เลยค่ะก็คือเขาจะมีตีนผีสำเร็จรูปเราก็แค่เย็บไปตามคือไม่ต้องมามาระวังอะไรนะคะคือเย็บให้ตรงก็พอแล้วค่ะ สำหรับตีนผีญี่ปุ่นนะคะก็เดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้านะคะแต่สำหรับคลิปนี้เรายังนะเราก่อนที่เราจะหลังจากนั้นน่ะเราเราจะไปเข้าข้างหลังจากที่ติดซิปนะคะเราจะไปเข้าข้างค่ะวิธีการกัดข้างนะคะ ก็คือเราต้องติดซิปก่อนนะแล้วถึงไปเข้าข้างนะคะแต่นี่อ้อยจะทำแบบให้มันอยู่ในคลิปเดียวสำหรับขั้นตอนการเย็บนะก็คือเนี่ยมีข้างแบบนี้เราก็ต้องกัดเขาให้ตรงนะคะก็กัดไปตามตำแหน่งที่เราขีดแต่งไว้เนี่ยค่ะนะคะอ่าเมื่อเราได้เสร็จแล้วเราก็ไปเย็บไปเย็บแล้วก็ไปรีดค่ะไปรีดแล้วระหว่างเนี้ยเราก็เอาจะทำขอบค่ะนี่ค่ะ นี้ก็เดี๋ยวอ้อยกัดข้างก่อนนะคะ กัดข้างแล้วเดี๋ยวไปไปไปรีดตะเข็บข้างแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการทำขอบกันค่ะ นี่ค่ะก็เย็บเสร็จ เย็บเสร็จแล้วนะคะตัวกระโปรงตัวกระโปรงนะคะผ่าขาดนะก็คือขั้นตอนการเย็บก็เย็บเกล็ดก่อนเย็บเกล็ดก่อนนะคะแล้วไปรีดไปรีดแล้วก็มาเย็บเวทแล้วหลังจากนั้นก็ไปวัดเช็คเอวก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็เลาะตรงนี้ค่ะที่เราเย็บไว้อะเปิดใส่ซิปค่ะอันนี้อีกคลิปหนึ่งนะคะที่อ้อยทำเป็นใส่ซิปนะคะก็จะเป็นผ่าหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีซิปหลังแบบนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เนี่ยก็จะเสร็จแล้วค่ะเมื่อเรารีดเราเย็บข้างเสร็จแล้วเราก็ไปรีดให้แบ ตะเข็บแบแบบนี้นะคะโดยที่ตรงชายเนี่ยก่อนที่เราจะตอนที่เรารีดระวังด้วยนะคะว่าช่วงตรงนี้ต้องให้เขาพอดีค่ะเราก็ต้องบอกว่ารีดพับแล้วก็เช็คให้ดีนะคะก่อนที่จะเย็บอ่ะถ้าเราเย็บไม่ดีผ้าตรงนี้ก็จะเหลือนะคะยิ่งเป็นชายสอบเนี่ย ถ้าเราตึงอ่ะถ้าตรงนี้ตึงอ่ะเวลาเราสอยอ่ะผ้ามันจะย่นนะคะอ่ะก็เราก็ระวังตรงนี้ด้วย นี่ค่ะก็เสร็จแล้วค่ะรอเหลือเข้าขอบ ตรงตรงข้างอ่ะตอนที่รีดข้างนะคะแล้วเราเย็บผ่าหลังไว้เนี่ยก่อนที่เราจะรีดข้างอ่ะเราก็ล็อกตรงผ่านี้ออกก่อนนะคะเพื่อให้ ตรงเนี้ยเขาจะได้เปิดกว้างแล้วเวลาเรารีดหมอนเอาหมอนรองอ่ะเราก็จะรีดได้ง่ายค่ะก็แบบนี้ค่ะ อ่ะทีนี้ก็จะเหลือเข้าขอบนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะมาดูค่ะว่าเอวที่เราจะเข้าขอบกันเนี่ยเราก็จะดูเส้นของเขาค่ะว่าอยู่ประมาณนี้นะหัวซิปน่ะต้องเท่ากันนะคะ นี่อันนี้อ้อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เย็บนะทุกคนจะเย็บติดมาก็ได้นะคะแต่อ้อยไม่ได้เย็บค่ะตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวจะขีดให้ดูค่ะ คือเราต้องขีดออกมาเป็นแนวนะคะเนี่ยเวลาเราเย็บกดข้างเย็บกดขอบอะเราจะได้เห็นเส้นเอวของเขานะคะแล้วก็ขีดไปค่ะนี่ ขีดแต่งไปแบบนี้นะคะ นี่จ้า นี่ขีดไปนี้ให้เป็นแนวให้เห็นข้างนอกค่ะเราก็ขีดจากข้างในออกไปข้างนอกนะคะ นี่จ้าแบบนี้เลยเราก็จะเห็นเส้นชัดๆนะคะ อ่ารูดก่อน เราก็จะเห็นเส้นเอวชัดๆค่ะ เวลาเราเข้าขอบ เราก็จะทำง่ายนะคะ นี่ค่ะเราก็เนี่ยติ๊กเขาให้ให้คมชัดเลยเวลาเราเข้าเราจะได้ไม่ต้องมามาเล็งมานั่งมองนะคะเอาให้ชัดๆเลยค่ะเนี่ย ก็สวยนะคะเนี่ยเป็นลายนกยูงค่ะก็ได้ลายตามที่เรากำหนดนะคะสี่ตัวสองคู่แบบนี้แล้วก็ข้างหลังแบบนี้ นี่ค่ะเรามาสู่ขั้นตอนการรีดทำขอบนะคะก็เป็นขอบที่อ้อยตัดออกมาแล้วนะคะเคยมีสอนหลายเคยมีสอนหลายคลิปมากเลยนะคะเดี๋ยวขึ้น อี พี ให้ดูนะก็ตัวนี้เราจะทำขอบอยู่ที่เอวสามสิบแปดนะคะเอวสามสิบแปดเดี๋ยวเช็คอีกทีดิเอ๊ะทำไมมองดูเอวเลยจัง สามสิบแปดก็คือต้องได้สิบเก้านะคะ อ้าว นี่คนละชิ้นเหรอ อ้าวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาทำผิดแล้วเนี่ย สงสัยทำเอวผิดแล้วเนี่ยเอวก็สามแปดนะ อ้าวตัดผ้าผิดด้วยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอานี่นะคะเอาไหนๆก็ไอ้นี่แล้วเอามาเรามาขีดกันเลย เรามาขีดทำไอ้นี่กันเลยค่ะ นี่นะคะก็นี่เอาผ้าเคมีขึ้นมา เราก็จับวางเขาให้ดีนะคะหลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดจ้า ไม้บรรทัดอันนี้นะคะ เราก็ขีดเลยค่ะ ขีดฐานล่างขึ้นมาก่อนนะคะโดยใช้เลขเจ็ดนะคะทุกคนใช้เลขเจ็ดนะก็ขีดไปค่ะ อือหือ ตัดผ้าผิดซะนั้น นี่ค่ะ เพราะทำไมมันมองดูเล็กเห็นไหมเนี่ย มันมองดูมันไม่ใช่แล้ว นี่ค่ะ ขีดไปต้องขีดยาวๆเลยสามแปดเนี่ย โอ้โห เอวใหญ่อะ นี่นะคะ เราก็ เอว ขอบใหญ่หนึ่งนิ้วแล้วก็วัดขึ้นไปอ่ะ หลังจากขีดฐานล่างแล้วนะ ใช้เลขเจ็ดนะคะ ฐานล่างนะอ่ะขีดหนึ่งนิ้ว ขีดใหญ่หนึ่งนิ้ว ขอบนะคะ แล้วแต่ใครจะเอานะ แต่ขอบกระโปรงหนึ่งนิ้วว่ากำลังดีค่ะ ใส่แล้วมันไม่ค้ำพุงนะคะ ยิ่งคนอ้วนนี่ยิ่งเหมาะเลยค่ะ ไม่ควรขอบใหญ่นะคะ นี่จ้าแบบนี้จ้า นี่แบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็กัดเข็มหมุดเขาหน่อยค่ะ กันเขาเคลื่อนนะคะ พอช่วงที่เราตัดเนี่ยสำคัญมากนะ ถ้าเราตัดเส้นไม่คมอ่ะ เวลาไปรีดอ่ะมันจะเป็นมุมไม่สวยค่ะ แล้วขอบก็จะมองดูคดๆงอๆนะคะ เอาเรารีดเราก็กัดเข็มหมุดตรงเส้นกลางเขาเนี่ยค่ะ นี่จ้า ไปเลย วัดค่ะ สามแปดครึ่งหนึ่งต้องได้สิบเก้านะคะ สิบเก้าอยู่ตรงนี้ ติ๊กไว้ ติ๊กไว้แล้วก็ขีดตั้งฉากแบบนี้ค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ เอวสามแปดแล้วก็วัดเผื่อยื่นอยู่ที่หนึ่งนิ้วสามกระเบียดค่ะ อ๋อ ที่อ้อยลืมเพราะว่าลูกค้ามาแล้วคุยเพลินแล้วตัดไปด้วยไง เข้าใจผิดว่าเป็นเอวสามสี่ไง ไม่เป็นไรผ้าเรามีดีนะ ที่ผ้ามีอ่ะ ผ้าเยอะไง เพราะว่าผ้ามันตัดมาถึงสำเร็จแต่เรามาตัดเป็นกระโปรงหลังผ้ามันก็เลยเหลือเยอะค่ะ อันนี้นะคะ ตัดเส้นบนก่อนนะ แล้วก็ตัดออกมา อันนี้ก็ เก็บก่อน หลังจากนั้นเราตัดฐานล่างค่ะ ตัดฐานล่างนะคะ นี่ค่อยๆตัดค่ะ ตัดแล้วเสร็จปุ๊บ แล้วมันจะมีสองชิ้นค่ะ ที่เราเผื่อไว้ เพราะฉะนั้นเราจะเอาชิ้นบนเนี่ยเป็นชิ้นโชว์นะคะ ชิ้นที่ไม่เผื่อยืดนะ ตัดชิ้นบนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัดแบบนี้ปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็ใช้เนี่ยช็อคเนี่ยกากบาทไว้ให้รู้ว่าอันนี้คืออันโชว์นะคะ คืออันบน หลังจากนั้นเราก็มาวางผ้าค่ะ ก็เอาผ้าที่เหลือนี่แหละ มาวางเลยนะอ่ะทำไปทำมาได้ขีดขอบเลยไม่ต้องขึ้นอีพงอีพีแล้วนะ ไปเนี่ยผ้าเราเหลือเยอะมาวางรีดเลยค่ะ มามามา มาดูกัน นี่ เป็นไงผ้าเราเยอะเนาะ เยอะจนใช้ไม่เหลือสรุป <laughs> ใช้ของเขาหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่อะไรเนี่ย อยากใช้แนวนี้อ่ะ ได้ไหม พอไหม อ่ะงงอีกนี่สองเส้นนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เส้นเล็กเนี่ยไปอยู่ข้างล่างเถอะ ทำให้ฉันสับสนละ อ่ะไปเส้นเล็กเนี่ยไม่เอา เอาวางนี่ก่อนค่ะ เอาไว้ใช้เอวสามสี่ได้ค่ะ โอ้ยไม่พอไม่พอ มาทางนี้เถอะ นี่เอาแนวนี้ก่อนค่ะแนวไหนก็ได้นะคะสำหรับผ้าฝ้ายนะไม่มีผลนะคะแต่ถ้าเป็นผ้าไทยบางชนิดอะที่เขาย่นย่นน่ะก็คือต้องใช้ให้ถูกนะคะแต่ถ้าเป็นผ้าฝ้ายอย่างเงี้ยแนวไหนก็ค่าเท่ากันค่ะเพราะว่าผ้าฝ้ายเนี่ยรู้สึกว่าเส้นใหญ่เขาจะเส้นขวางเส้นตรงเขาเหมือนกันน่ะ นะคะ นี่จ้า ตัดไปค่ะอ่ะตัดให้ได้สองเส้นเลยเนาะเอาแนวนี้นะคะ ก็อยากได้ลายอ่ะมันจะพอไหม อยากได้ลายอ่ะ ลายเขาพอไหมคะ ขอดูลายก่อนนะ ถ้าลายเราก็เอาลายโชว์ อยากได้ลายอยากได้ลาย พอไหมอ่ะเอาพออยู่นะ พออยู่ค่ะ จ้า อ่ะอ่ะอ่ะตัดตัดตัด นี่ นี่จ้ะเอาอันอันอันลายนี่เป็นอันโชว์นะคะ เดี๋ยวอันเย็บกลับนี่เอาผ้าพื้นแล้วกันนะ โอ้ยลุงลังเลย นี่จ้ะหลังจากนั้น เพราะว่าเดี๋ยวผ้านี่อีกชิ้นหนึ่งเราจะเอาไว้โค้งขอบได้ค่ะตรงนี้ทำได้สองอันนะเราก็จะเอาไว้เย็บกับมีเล็งไว้แล้วมีลูกค้ามาตัดมองดูผ้าไม่พอค่ะเดี๋ยวอ้อยจะกันอันนี้ไว้ แต่เอวเขาสามสี่ คนนั้นเอวสามสี่เออสงสัยทำของคนนั้นน่ะเขาเพิ่งมาตัดเองตัดขอบให้ซะแล้ว นี่นะคะตัดไปค่ะ ก็ตัดไปนะคะนี่บิดเอานี่เลยเราจะได้ประหยัดประหยัด ก็ให้เยอะกว่าชิ้นนั้นหน่อยนะ นี่จ้ะเอาไว้เย็บกลับนะคะ นี่จ้ามาทีนี้เราจะเอาอันนี้อันโชว์แล้วก็เอาลายออกนะคะ เราเอาลายวางนะทีนี้เราจะไม่รีดแป้งปงแป้งเปียกแล้วค่ะ ความผ้าเขานิ่มอ่ะใช้กาวนะคะ ใช้กาววางทับไปเลยทับเคมีนะคะอ่ะทุกคนดูนะคะว่า เคมีที่อ้อยติ๊กเนี่ยกากบาทเนี่ยคือคว่ำลงนะคะ คว่ำกากบาทลงนะคว่ำไปด้านผ้าเนี่ยค่ะ นี่นะคะ คว่ำไปแบบนี้ นี่จ้าแบบนี้ค่ะ คว่ำไปคว่ำไป หลังจากนั้นเราก็ใช้กาว ที่เราเหลือจากเนี่ยค่ะ นี่นะคะ วางไปอ๋อรู้สึกว่าเขาโอโถงไปตัดแบ่งครึ่งเถอะ จะได้ประหยัดประหยัดนะคะ กาวนี่เราก็รีดดัดได้นะคะ ก็ตัดแบ่งครึ่งไปเลย นี่นะไป นี่ค่ะ เราก็รีดดัดเป็นนิดๆหนึ่งนี่ค่ะ ไปเราก็จะเห็นแนวแนวสีสีขาวอยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ เราก็รีดไปอย่างนี้เลยง่ายๆเนาะ นี่ เป็นเทคนิคที่ทำง่ายสะดวกมากเลย ตั้งแต่อ้อยใช้แบบนี้มานะ เป็นเรื่องที่คิดเองนะเนี่ย ไม่รู้ใครคิดแบบไม่รู้แต่ว่าอ้อยเพิ่งทำ <laughs> เพิ่งทำเมื่อไม่นานนะแต่ก่อนก็ใช้แป้งเปียกนะ แล้วมาตอนหลังก็มาอัพคลิปลง เออว่าเอาทำไมเราไม่ใช้กาวนี้ดีกว่าด้วยเนี่ย ไม่ต้องมาลงมะนาวด้วยเนาะ เนี่ย ดีอ่ะ แต่ผ้าหนาไม่ควรนะคะ เดี๋ยวมันจะยิ่งหนาไปกันใหญ่ ก็เอาผ้าที่มันบางๆหน่อยนะคะ ผ้าหนาก็ปกติค่ะ ผ้าหนาต้องใช้แป้งเปียกหรือไม่ก็ต้องเนาเอานะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าขอบเนี่ย ถ้าเราเอากาวใช่ปะแล้วก็กาวหนึ่งชั้น ผ้าหนึ่งชั้น แล้วอันเย็บกลับอีกหนึ่งชั้นเป็นสามชั้น แล้วก็ต้องไปเย็บกับตัวกระโปรงอีกสี่ชั้นห้าชั้นเลยอ่ะ มันมันนี่ค่ะ ถึงบอกว่าถ้าเป็นผ้าหนาไม่ควรนะคะ แต่ส่วนมากผ้ามันก็ไม่ได้ขาดหนามากเนาะ มันก็ แบบกลางๆอะค่ะ พวกผ้าถุงอะเนาะ นี่ตัดเอามันออกมาหน่อยมันมันเยอะไป หลังจากนั้นเราก็ เราก็รีดพับมันค่ะ รีดพับมันนะคะ รีดพับตรงขอบล่างนี่นะตัดเจียนให้ดีก่อน มันจะได้มองดูไม่เลอะเทอะเยอะแยะนะ นี่จ้ะอ่ะตัดไปให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ไม่ต้องเหลือเยอะมาก แล้วก็ไม่ควรเหลือน้อยมาก เพราะว่าถ้าน้อยเดี๋ยวเวลาเรากดขอบแล้วเดี๋ยวเขา เขาปิ้นนะ เดี๋ยวผ้าไม่พอรองรับค่ะ นี่จ้ารีดเลยค่ะ รีดข้างล่างนะคะ รีดให้พริ้วๆแบบนี้เลย นี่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 รีดไปรีดไป เสร็จแล้วค่ะโหปรับผ้านุ่มมาถ้าหอมฟุ้งเลย ชอบชอบงานที่ซักแล้วอะเวลาเราทำแล้วสบายใจนี่เพราะผ้าชิ้นนี้เขาเหมือนกับเขาอยู่ในตู้แล้วเขาเหม็นเหมือนอะไรอะ ลูกเหม็นน่ะลูกเหม็นน่ะมันโอ๊ยถ้าเราไม่ยอมซักหรืออะไรนะ รู้สึกว่า เราจะต้องทนกลิ่นมันยิ่งตอนรีดล่ะและยิ่งเราเปิดแอร์นะโอ๊ย ดมกว่าจะเสร็จเนาะ อ้อยก็เลยถ้าซักแล้วอ้อยก็เลยปรับผ้านุ่มให้เลยค่ะ ก็จะหอมกรุ่นเลย นี่จ้ะเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเย็บค่ะ ไปเย็บกลับนะคะโดยที่วางเนี่ยผ้าด้านไหนก็ได้นะเพราะว่าด้านผ้าฝ้ายเนี่ยเขาเหมือนกันเราก็วางค่ะวางประกบนะคะ เอาด้านถูกนะคือลงประกบอย่างเงี้ย แล้วเราก็เย็บ เย็บให้พ้นให้ให้เลยเคมีมานิดหนึ่งนะคะจากแนวกาวอะจากแนวกาวเนี่ยตรงเนี้ยเราเลยมานิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเราเย็บกินอะเดี๋ยวเวลาเรารีดน่ะเรารีดพลิกอะเขาจะปิ้นค่ะเขาเหมือนกับเขาไม่ยอมลงนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวอ้อยไปรีดนะไม่ใช่เดี๋ยวอ้อยไปไปเย็บนะคะก็คือไม่ได้พาดูนะ บอกตรงๆที่อย่าตั้งกล้องไม่ใช่อะไรหรอกโอ้ย เดี๋ยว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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยกัดแบบเนี้ย มาดูตอนที่ว่าอ้อยมารีดอีกมุมแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเย็บสักแป๊บก่อนอ้าวผ้าอะไรอีกเนี่ยผ้าไม่พออีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ยฮะตัดงานยังไงเนี่ยฮะ ไม่ไม่ค่อยมีสมาธิแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ผิดผิดถูกถูกเนี่ย สอนอย่างผิดผิดถูกถูกจะเข้าใจกันไหมเนี่ย นี่จ้า เนี่ยค่ะโอ้ เจียดเลยค่ะ ตรงนี้ถ้าเรากลัวว่าเขาจะปิ้นเราสามารถไปเนาติดได้นะเวลาเรามากดขอบจะง่ายค่ะเดี๋ยวให้ไปเย็บก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนรีดนะคะนี่ค่ะเมื่อไปเย็บมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่เราก็จะเย็บยาวเน้นนะคะว่าเย็บอย่ากินผ้าเคมีนะคะถอยออกมานิดนึงประมาณมิลสองมิลนะคะได้นะคะก็เพราะว่าถ้าเราไม่ถอยอย่างที่บอกอ่ะเขาจะไปกินผ้าเคมีนะคะหลังจากนั้นเราก็ เดี๋ยวอ้อยว่าตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเปิดได้นะคะก็อย่างที่บอกว่าเขาจะเปิดได้เดี๋ยวอ้อยจะเอาใช้แป้งเปียกติ๊กสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะแป้งเปียกนะคะเอาแบบเนี้ยเข้านิดหนึ่งค่ะให้เขาอยู่หน่อยหรือว่าเราจะใช้เนาก็ได้นะแต่นี่เอาจะเอาแบบเอาแป้งเปียกดีกว่านะคะคือทำยังไงก็ได้นะให้เขาติดเป็นจุดๆเนี้ยก็ได้ค่ะนี่นะคะ นี่ เอาใช้มือเลยเดี๋ยวพายอยู่ไหนก็ไม่รู้ เอาเอามือไปก่อน เพราะว่า เราต้องรีบละ รู้สึกว่าทำงานไม่ได้ตามเป้าเนี่ย นี่นะคะเนี่ยได้แล้วพอแล้วจ้า หลังจากนั้นเราก็รีดหน้าลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่ก่อนที่เราจะกลับนะอ่าให้เขาติดค่ะที่เรารีดนี่นะคะ เนี่ย ให้ แป้งเปียกที่เรารีดเนี่ย แป้งเปียกที่เราติ๊กไว้เนี่ย แป้งเปียกที่เราแบบว่าแต้มๆไว้เนี่ยให้เขาแบบติดสักนิดหนึ่งนะคะแล้วเราค่อยกลับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวเขาปิ้นแล้วเราไปเข้าขอบนะคะ นี่ นี่จ้ะแล้วหลังก็กลับค่ะก็ใช้มุมอย่างนี้ค่ะนี่นะคะดันมาพับเป็นมุม มุมเหลี่ยมนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาเขาก็จะได้แบบนี้ค่ะ สองมุมทำเหมือนกันค่ะ พับมาทางด้านด้านเคมีนะคะก็จะง่ายนะเพราะว่าเขาจะมีมุมของเขาค่ะ เวลาเราดันผ้านะเขาก็จะได้มุมสวยนะคะหลังจากนั้นเราก็รีดค่ะรีดกลับนะคะ รีดด้านโชว์หรือด้านในก็ได้ นี่ค่ะรีดด้านในก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะก็รีดไป เนี่ยอย่างที่บอกว่าผ้าที่ว่าตรงอันโชว์ถ้าเกิดตรงนี้เราไม่แต้มไว้หรือเราไม่ได้นาวไว้อะบางทีเขาพอเรารีดช่วงนี้แหละที่เขาจะแบบผ้าเขาจะปิ้นเมนบอกว่าจะทำให้ขอบข้างล่างเราไม่คมอะค่ะ นี่ได้แล้วจ้าแบบนี้นะคะ อ่ะแล้วก็รีดไปให้สุดขอบเลยค่ะ นี่จ้า อ่ะตรงนี้ใหญ่ไปนิดนึงเราก็เจียงเขาออกสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ให้เหลือสักประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็รีดค่ะรีดเนี่ยจากล่างเนี่ยพับขึ้นมาค่ะนี่ตรงนี้ไม่คมนะคะเดี๋ยวอ้อยรีดอีกนิดนึง เนี่ยตรงข้างล่างเนี่ยเราก็รีดพับขึ้นมาข้างบนก่อนค่ะเนี่ยรีดก่อนนะคะเอาเป็นแนวเขาก่อนแล้วเราค่อยยัดเข้าไปข้างในนะคะจะง่ายนะ ทำวิธีนี้จะง่ายค่ะ นี่นะคะรีดแบบนี้ทับไปอย่างเงี้ยทับข้างเนี่ยทับไปอันอย่างนี้อย่างนี้ก่อนเลยเพื่อเอาแนวเตารีดไว้ ที่เรารีดเป็นรอยพับเนี่ยค่ะแล้วเรา เวลาเรายัดไปข้างในมันจะพอดีแล้วเขาก็จะยื่นยื่นมากกว่าชิ้นบนนั่นเอง นี่นะคะได้แล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็จับเขายัดเข้าไปข้างในค่ะ นี่นะคะจับยัดไปต้องกลับด้านนะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็รีบตบอีกทีหนึ่งตบแบบเบาๆนะคะเราอย่าไปไถเขานะถ้าไถเดี๋ยวมันจะมันบิดบิดเบี้ยวๆค่ะ ต่อให้เป็นผ้าฝ้ายก็เถอะแบบ ผ้าฝ้ายนี่ถือเป็นการทำขอบที่ง่ายมากที่สุดและในจำนวนผ้านะคะถ้าไปเจอผ้าไหม หรือว่าผ้าอะไรที่เป็นแบบที่เป็นแบบ ย่นๆนะโอ้ยยิ่งเข้ายากเลยค่ะขอบโค้งเนี่ย ขอบตรงก็ยากค่ะถ้าเกิดว่าผ้า ที่มันแบบลื่นๆแล้วมันเป็นแบบ แต่ผ้าฝ้ายเนี่ยเขาจะจะเข้าง่ายดูดิเวลารีดเขาก็จะกริบเลยแบบแนวรีดอะไรก็ไปอ่ะผ้าฝ้ายอ่ะ ทำง่ายค่ะ นี่จ้าแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้นะคะ อ่ะทีนี้เราพอแล้วปิดเตารีดก่อนนะ เราย้ายแล้วค่ะ เนี่ยโต๊ะอเนกประสงค์เลยนะอ้อยใช้อยู่โต๊ะเดียวเนี่ยค่ะทั้ง สร้างแพทเทิร์นหรืออะไรก็ทำตรงนี้ค่ะแล้วเสือน้ำมันเราก็เปลี่ยนเอา เป็นไม้อัดนะคะเป็นสามชั้นค่ะอ้อยสามต่อเลยนะ ตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆสิบกว่าปีค่ะแต่ใช้ดีค่ะ มันทำให้เราแบบว่า ได้ทำได้ง่ายดี นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาวัดเอวค่ะเอวละสามแปดนะคะก็วัดจาก ฝั่งนี้ค่ะเพราะว่าอันที่ใส่ตะขอตัววนจะอยู่ด้านนี้อยู่ด้านซ้ายมือเรานั่นเองนะคะแล้วก็วัดมาค่ะด้านบนนะคะสามแปดค่ะวัดมาวัดแบบเนี้ย เนี่ยวัดมาเนี้ย จับมาเรื่อยๆค่ะจับไม่ต้องฝืนเขาอะพิ้วๆไป นี่จ้ะสามแปดอยู่ตรงไหนเราก็ติ๊กตรงนั้นล่ะเนี่ยค่ะ อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะมา เขาเรียกว่าการอมขอบค่ะแบบนี้เราก็จะดูนะคะติ๊กเนี่ยอ้อยติ๊กไว้แล้วนะซิปเนี่ยค่ะว่าหัวท้ายเท่ากันนะเพราะว่าถ้าหัวท้ายไม่เท่ากันเวลาเราติดตะขอก็จะเยื้องนะคะอ่ะหลังจากนั้นเราก็เอาเนี่ยค่ะสวมเข้าไปเลยค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าการอมขอบค่ะแบบนี้นะคะเข้าง่ายเราก็ง่ายถ้าวันหนึ่งเราอ้วนไปผอมไปเวลาเลาะก็จะเลาะง่ายค่ะ และยิ่งเป็นซิปข้างด้วยเอ๊ะและยิ่งเป็นซิปหลังนะเวลาแก้ตะเข็บข้างก็ง่ายค่ะสองข้างแก้เหมือนกันได้นะ นี่ค่ะเราก็กัดไปเนี้ยค่ะกัดตามแนวที่เราเนี่ยที่เราขีดออกมาเนี่ยช็อกนะคะเนี่ยอมไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่าการเข้าแบบอมขอบ ง่ายและสวยค่ะแบบนี้นะคะเนี่ยข้างในเขาก็จะเป็นเงี้ยเรียบร้อยค่ะ เวลาเลาะก็เลาะรอบเดียว เพราะบางคนเขาก็เย็บติดก่อนนะแล้วถึงมาเย็บกดอีกทีหนึ่งค่ะก็แล้วแต่ขั้นก็แล้วแต่วิธีทำของทุกคนนะคะอันไหนถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นไป เพราะว่างานเสื้อผ้ามัน คือยังไงอะคืองานเสื้อผ้ามันจะเป็นอะไรที่ไม่ตายตัวค่ะคือทำออกมาอ่ะวัตถุประสงค์ของเราคือให้มันได้แล้วกัน นี่นะเนี่ยกัดไปเรื่อยๆค่ะเนี่ยกัดไปจนไปชนอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ โดยที่อีกฝั่งหนึ่งนะเราจะต้อง โดยที่อีกฝั่งเราจะต้องแบบกัดมาอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ จุดตำแหน่งนี้ค่ะ เอวสามแปดจะอยู่ตรงนี้นะ ในที่สุดขอบโค้งก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่อ้อยเย็บมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะของขอบโค้งนะ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะมองดูโอบกระชับนะคะ นี่ข้างหลังก็ติดตะขอแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ติดแบบนี้จ้า นี่ข้างบน ขวามือก็จะเป็นตัวบน ซ้ายมือก็จะเป็นตัวล่างนะคะ แล้วก็จะมีการยื่นแบบนี้ค่ะ เมื่อเรามีการแก้ขอบ สมมุติว่าวันหนึ่งข้างหน้าเขาอ้วนไปผอมไปก็สามารถแก้ตะเข็บข้างได้เลยนะคะ แล้วเราก็ใช้การ เลาะขอบออกที่เรามีการเย็บกดขอบไว้อะก็คือเลาะรอบเดียวแล้วก็ขยายขอบได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับใครอยากแก้ให้บ้ายมากกว่านี้ เพราะว่าผ้าของเราได้แก้ได้อีกประมาณสี่นิ้วนะคะ แล้วตรงขอบตรงเนี้ยของเรามันยื่นอยู่แค่หนึ่งนิ้วสามกระเบียดค่ะ เราก็สามารถใช้ผ้าอื่นต่อไปได้นะคะ เพราะว่า เขาซ่อนอยู่ด้านในค่ะ เขาไม่ได้โชว์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาผอมลงก็ขยับ ก็ขยับเลื่อนเข้ามานั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับตรงนี้เราอาจจะพับเก็บอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะตัดทิ้งไปก็ได้ค่ะนะคะ ค่ะ ขั้นตอนการทำก็แบบนี้นะคะ คืออ้อยสอนละเอียดมากเลย ตั้งแต่การสร้างแบบจนการตัดเย็บจนถึงเย็บขอบเย็บซิปนะคะ ก็การวางลาย การวางลายสวยก็จะเห็นเด่นแบบนี้ค่ะ คือลายของเขาจะไม่หายไปนะคะ ก็เราจะเห็นนกยูงหน้าสี่หลังสี่นะคะ นี่จ้าแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นหน้าสี่หลังสี่แบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็ ฝากติดตามรับชมช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บ ก็แบ่งปันงานจากหน้าร้านค่ะ ที่อ้อยทำงานส่งให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็อัพคลิปให้ทุกคนได้ดูไปด้วยค่ะ ก็ เป็นงานที่อ้อยตัดหน้าร้านนะคะ แล้วก็อัพคลิปให้ทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันว่าวิธีการที่ร้านอ้อยทำคือแบบนี้นะคะ ก็คือร้านอ้อยนี่ตั้งอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่อ้อยเปิดอยู่นี่คือร้านวาสนานะคะก็เป็นงานหน้าร้านที่อ้อยทำให้ทุกคนดู แล้วก็วิธีการที่อ้อยทำคือแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ